อะไรเนี่ย ออนไลน์ก็เข้าไปคุ้ม
แอลเละ
แต่แค่โดนตึกเทพยิง
เออ
กูจะเข้า
ไม่ตาย ตรงหิน
เฮ้ยเฮียกูจะไล่มันในสัตว์มาดิ เว้ย
แล้วทับทำไมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยบนเขาซัดกัน เฮ้ย มันตั้งหัว
น็อกหนึ่ง ตรงนี้น็อก
ตึกพี่มีตัวเดียวพี่ทีมปิดได้เลย
พี่ตีนคุณฟรีอยู่ด้านล่างนะ
กูเห็นสองตัวว่ะมีตัวหนึ่ง
Enemies ahead!
กระจกตัวหนึ่ง
ยิงพี่เหรอ
ยิงใครอ่ะ
เออมันยิงกูเนี่ยกูจะมาปิดเพื่อนแม่งที่เดิมเดะไอ้สัตว์แม่งเจอวินเชสเตอร์กูละเฮียได้ไม่รู้จัก
จะข้ามไหมพี่ตินเดี๋ยวไปข้ามด้วย
เก็บรถก่อนแล้วกัน ผมมาละ
มันยังไม่รู้จักกูดีพอ
ขับรถมาละ
เดี๋ยวเฟสเฟอร์โมให้แป๊บมันยิงมือหมดตึกเหลืองอ่ะ
เออตึกเดิมตึก
จะน็อก
ซื้อตึกกระจกก่อนมาที่แรกพี่ตินบอกมี
ตึกซ้ายมีพี่งั้นน่าจะชัวร์พี่บัส
เออชัวร์ละอยู่ตึกเนี้ย
เราเล่นทีละตึก
แต่เสียสมองให้พี่บัสระวัง
เอาตึกเฮ้ยไอ้เหี้ย
บัสระวัง
มันนั่งก่อแพงรอด
ตรงไหน เฮ้ยเฮีย
โอ้ยฟัด อยู่ตึกเทพตัวหนึ่งหลบได้หลบได้
ไอ้สัตว์
แต่ผมไม่ได้อยู่บนดาดฟ้าเลยพี่ตึกเทพมันล็อกอยู่
กูมีแต่วินเชสเตอร์เรดด็อก
เฮ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งโดดลงมาฟ้า กูอีกแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ได้เล่นอีกแล้ว
บอกแล้วใจเย็นๆพี่ชาย
อะไรนะ
น็อก ตึกนี้น็อก กูล็อกให้ ไอทีมเดิน
ตรงข้ามเจ็บ
ไอ้เหี้ยกิวมันมีตรงเนี้ย
น็อกเหลือตัวเดียว
เหี้ยมอลตี้แล้วมันโดน
มีตีใหม่มาแจม
ตายหมด
เออหมด
เด็กผมแม่นไหมล่ะ
จัดเค
ไงล่ะ
ลากกูอีกแล้ว
จะปะทะอ่ะ
บอกแล้วใจเย็นให้สโมกก่อน
จะสักนัด
ป่ะ
เฮ้ยตึกไอซอนไอทีม
ว่า
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเกือบข้ามมาละ
ตึกป้ายตัวหนึ่งตึกไอซอนตัวหนึ่ง ตึกไอซอนอยู่ตรงนี้เลย
เยี่ยมที่ระเบิด
ไอปูนเขียวอะชั้นสองตัวหนึ่งมั้ง
หลังกองเขียวมีปะ
เหมือนจะมีนะ ป้ายตัวนึงแล้วก็ไอปูนเขียวเหลือสี่
อันนี้มันมาลงจากไหนวะตาที่แล้วไม่ได้ลง
ไม่รู้อ่ะปูนเขียวไอ้เหี้ยเอาเน็ตกูไปกินซะ
เขียวน็อก
ไม่
ไอทีม
เฮียระเบิดโคตรแม่น
ไปตึกขาวให้ ดูให้หน่อยนะ
ครับผมดึงยาเม็ดเจไป แล้วต่างนี้ตัวนึงชั้นสามเนาะ
ตึกเนี้ยมี
เออตึกนี้มีไงมาดึงเพื่อนอยู่
พี่ลุมได้ปะ
ดาดฟ้า
มันอยู่ตรงนี้ละ ดาดฟ้าไอ้ตึกป้ายแม่งคอร์สอะดิ
พยายามเล่นตึกป้าย ใจเย็นทีม
มันไปยังวะไอ้เหี้ย
ยัง
ผมดักโดดแล้วกัน
มันอยู่ระเบียงเว้ยคิวมึงเห็นมันปะ
ถ้าป้ายน้องนี่คือตายอ่ะ
ระเบียงเนี้ย
ไม่ผมเดินมาเติมแล้ว
อ้าวเหี้ย หนึ่งเหลือตัวเดียวแล้ว
อะไรเนี่ย
มาแล้ว
ไม่รู้
พี่ถ้าเขาแซนมาอีกก็คือ สุดแล้วล่ะ
กูออนไลน์เข้าไปคุกฝุ่นอะไรละใช่ป่ะถ้าอยู่ตะเกีย
ออนไลน์ก็เข้าไปคุก
แอลเละ
แต่แค่โดนตึกเทพยิง
กูจะเข้าคุกด้วยแล้วแต่กูอยู่ไกลเข้าใจป่ะพี่ไม่งั้นพี่ไม่ตายหรอก
เออ ไม่ทีแรกจะไม่ทีแรกจะรอหลังตึกไงไม่รู้ว่าตึกเทพไม่มี
เออผมกำลังจะ set smoke ให้เลย
เชี่ยมันฟาไปหมดแล้วไอ้สัตว์ ต้องปะทะต้องหาปะทะ
เดี๋ยวเจอคนเดี๋ยวบอกหาให้อยู่
จำ
เน้นปะทะเน้นปะทะ
มาแล้ววะ
มันมาตามถนนปะมันเข้า
เฮ้ยมาทางกูมาทางกูมาแล้ว
กู UMP
ยังไงให้บอกนะ
คิวไปอ้อมดิมันอยู่เนินหน้าพี่เลย
อ้อมเอาได้จอดบ้านยิงฟรีเลยนะบ้านไม่มี ใช่ปะ
เฮ้ยมันวนไปแล้ว
อ๋อมันขับลงไปบ้านแล้วกิว ไม่ได้แล้ว
มันขับไปนู่น
ขับออก ขับออกไปทางมาร์คฟ้ากิว
ออกไปขวาคิว
ว้าวโอ้ไปไกลเลย
เฮ้ยยังมีนอกวงคิว
วงมันยิงเว้ยยิงเดินข้างหน้าผมเว้ย
มีบักกี้มาขึ้นมาทางกู ตกหนึ่งไปตัวหนึ่ง ไปแล้ว
อุ้ย
ตรงไหนยิงมา
หมด
วงปะ20 ปีละ
ผมกำลังไปดูให้
ไปมัดเหลืองก็ได้
ชีวิตติด
ที่ mark เต็มเลยยิงฟรีนะพร้อมยัง
เอาพร้อมก่อน ผมมองเห็นแต่ว่ากิวมันอยู่ในกองฟางอะ
ใต้ตีนกูใต้ตีนกูสองตัว
เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ผมลง
น้องหนึ่ง
อาจจะได้ชุบว่ะพี่ติน
เฮ้ยน็อกน็อกไอทีมน็อกมันน็อกแล้วทีม
ชุบได้
ผมยิงน็อกใช่ไหม
เออน็อกน็อกมันโดนรถระเบิดน็อก
ทันวงโคตรช้าเลย ไอทีมตรงนี้มี
สองตัวใช่ปะล่ะหน้ามือ
เดี๋ยวกูลงไปช่วยชุบไปคิวก่อน
เออสองตัว
เออนั่นแหละน็อกไปแล้วตายสองนะพี่อีทูนายอ่ะ
อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งไอทีม
ผมไปเอารถแป๊บ
โอเคพี่
พี่ทีมให้ผมลง
อุ้ยตัดกูไปไม่ได้กูต้องไปช้ามันอยู่ตรงเนินตรงนั้นอะกูไม่มีรถ
enemy หน่อย
ก็ให้ทีมเราอะ
ตรงกองฟางตัวหนึ่งคิว
ทีมแม่งตรงนี้แหละ
อยู่ในห้องน้ำตัวหนึ่งห้องน้ำหมากฟ้าตัวหนึ่ง
ล็อกห้องน้ำให้หน่อยเดี๋ยวกูจะวิ่งกูวิ่งสมงแล้วมีคนล็อกห้องน้ำอยู่ปะตรงหน้าต่าง
ไปรับได้
ยังเดี๋ยวเปิด
ห้องน้ำ
นะเว้ย
smoke ให้
เออมารับผมก็ได้ งั้นผมหล่นแน่สโมองผมไม่มีแล้ว
บ้านมาฟ้ามีนะ
เอาพี่ทีมมา
ทุกอย่างอยู่ที่ใจ
พี่อย่าให้กูนั่งด้วย
มึงไม่มี first aid หรอ
เดี๋ยวกูกาวให้
ไม่มันเลื่อนมันลดนิดเดียว
มึงไม่ปั๊ม first aid ให้มันตีนึงผ่าไปไงวะน่ะพี่
ตรงไปเลยเนี่ยตรงนี้ไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย
นี่ตรง ดู กราฟกูมีคนนะที่กูกราฟคือมีคนหมด
ทุกอย่างอยู่ที่ใจเหรอรัดเข็มขัดไว้แน่นๆเฮ้ย
โอ้โหยิ่งกว่าแน่นอีกตอนนี้
โกดังไม่มี
ระวังซ้ายบนไอทีมไอทีมระวังซ้ายบน
ไม่มีพี่ทีมไป โอ้โหกูเหลือจะ
นั่นไง เชี่ย
กูได้ยินว่าโกดังมี
ไม่มี
กูได้ยินโกดังนี้มีไอ้สัตว์
กูจี๊ดมากบอกเลยถ้ากูตกเมื่อกี้กูจี๊ดมาก
เออกูเพิ่งบอกเลยระวังกราฟไอ้เหี้ย
โซน
สัตว์
บ้านว่างนะ
โกดังนี้มีแม่
เฮ้ยกูเล่นบ้านให้มึงเล่นโกดังคนหนึ่ง
พี่ทีมเล่นโกดังเลย
กูก็ว่ามึงชะลอทำไมวะ
ตัวตึงอยู่แหละ
กูจี๊ดมากกูเกือบตาย
เหี้ยถ้ากูตายแล้ว
สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ตายทำไมตอนแรกผมยิงไม่โดนวะ สบายได้ดูไหม
ใช่ตัวที่ผมวะ
เออ
น่าจะใช่
เหี้ยมันกูอีกแล้วไอ้สัตว์เหี้ยบ้านของกู
Watch out!
อยู่นอกวง
มันมาไล่เสีย
บ้านนี้ต้องเข้า
Enemies ahead!
พี่ทีมตรงนี้ยิงฟรีเห็นปะ
Marked a location.
mark แล้ว mark แล้ว
เฮ้ยตัวนอนคิวมันมีตัวนอนอยู่เมื่อกี้
ไม่ผมกระสุนจะหมดแล้ว
มันซัดกัน
รับไปทางนั้นอะ รถมา
นอกวง
อยู่มาแล้ว เก็บ หินนี้
Enemies ahead!
เน็ต
ผมรอเฝ้าหลังให้
ชิด
mark ส้มจะออก
มีรถมาชิดตรงมาฟ้านะ
เออ เฮ้ยโหกลางหินเลยตัด
ไอ้ตรง mark ส้มเนี่ยไม่รู้กี่ตัวไอ้ตรงนี้ซัดกันอยู่ mark ส้ม
เฮ้ย มันตี
ไม่ตาย ตรงหิน
คือต้องหินเด้เลยฮะ
ไม่อยู่หลังหิน
ไอสัตว์ตายลูกเนี่ยเจอนี่หากอะไรกู อวย
เกือบแล้วเกือบแล้วอีกลูก
กลางอากาศ ไม่มีแล้วหมดแล้วไอ้เหี้ย
กูเอาได้
ลูกสุดท้ายกู ไปเอามาเลยมาละ
ไม่อยู่ในสโมกว่าไว้ทีมตอนกูดูพี่ตินเหมือนมันวิ่งในสโมกไปส
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โมกขวาพี่ตินตัวหนึ่ง
สมองความเข้าแล้ว
แอร์ดรอปมี
ที่มาตบหัวมันกับผมมาลามาดิมานี่มานี่
น่ะพี่มันอยู่สโมกไกลตัวหนึ่งเอ้ยหน้าหลังรถ
ตัวไกลวิ่ง
Marked a location. Marked a location.
น็อกยัง
หมดแล้ว
น่าจะ mark ส้ม1 ถึง 2ตัว
ตอนนี้มันน่าจะหน้ากระดานอยู่
อยากเดินวนตบซ้าย3-3เลยว่ะ
ไม่ได้
อยาก
ต่อ
ไม่ได้ซ้ายยาก
วัดสุดอะ
313 326
อะไรก็ได้วัดกับมันอะ
เออ
ผมไม่เอาเชิงอะ
นอนอยู่ไหนวะแม็กลาเรนเหรอ
ไม่มันหน้ากระดานเลยพี่มันหน้ากระดานพิงโกดังอย่างเงี้ย
อ๋อมันพิงเนินหรือเปล่าพี่
เนี่ยตีมันอะ เออมันหน้ากระดานพิงเนินแล้ว
อีกฝั่งหนึ่งวะ
พี่ทีมมานี่
นี่กูรอจนกูง่วงนอนเลย
มารอเดินกับผม รอดูวงเนี่ยพี่มีระเบิดไหมอยู่เนี่ย
ไม่มี
ซ้ายกูเดิน
ไอ้เหี้ยพอกูไปอีกทางหนึ่งไอ้สัตว์
ตบมันปะล่ะตบจากขวาเนี่ยตบมันนอกวงเนี่ยเอาเปล่า
ทางขวาเดินไปมันเป็นเนินสแนปปะตรงที่มึงจะเดินอะ
ไม่แต่ก็สโมกปิดมันไงแล้วก็เดินไปไง
ไอ้เหี้ยทางซ้ายไม่มีเดินสแนปทางนั้นอะเดินหน้าวัดหน้าอะไรข้างหน้าซ้ายเนี่ย
มาดิ
ซ้ายอยู่ตรงคอน
ดูเนินพี่ตินเนี่ยโคตรแจ๋วอะเดินขวาแม่งเหมือนเอาชีวิตสู้อะพี่ตินไหลซ้ายไปที่ผมเลยเนี่ยอยู่ตรงคอนใช่ปะ
ใช่ หลังบักกี้ตัวนึง
กูอยากไปชิดคอนมากเลย
คิดคอนได้กูสโมคให้อะ
เฮ้ย เกือบแล้วพี่ติน
ตัวซ้ายเจ็บอยู่
จะน็อกหนึ่ง
ไม่เจ็บ
จะน็อกคิว
ผมเล่นอยู่
ไอสัตว์กูตกของ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
อ้าวเฮียคิวตก
ให้พี่ตินก่อน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอ้โหเฮียตัวไกลน็อก
Enemies ahead!
เหลือคน
2-1
โดดมาคิว อีกตัวนึง
เจ็บบัง
ชักแม็กอยู่
เดี๋ยวกูคานเล่นให้
เออ
เฮ้ยเอาว่ะไอ้เฮียกิวี่
มันซ้ำกู ผมติดพี่ไว้ผมเดินจะเดินไม่ได้ตอนแรกอ่ะ
เด็ดแค่วัด
นิดเดียวเอง
8 คิวอะครับ